เรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่วางใจไม่ได้เลยนะ แต่ละวันเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ รอบนี้ตกกันหลายจุดนะครับฟักแฟงเหนือกลางใต้อีสานเปียกกันทั่วทั้งประเทศไทย
ค่ะมีรายงานจากพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดเลยนะคะพอฝนตกลงมาชาวบ้านกังวลใจ โดยเฉพาะเรื่องของอ่างในพื้นที่อ่างเก็บน้ำจะรับน้ำไหวไหมแล้วมีภาพของถนนบางจุดที่พังเสียหายด้วยนะคะ
อ่า อืม เดี๋ยวก็จะมีข่าวเขื่อนแตกมาตลอดนะฮะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ รอบนี้เราต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะกองอำนวยการน้ำแห่งชาติยังเตือนคุณผู้ชมทางบ้านในแทบจะทุกพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมว่าให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มระวังกันต่อเนื่องนะคะไปจนถึงอาทิตย์นี้ค่ะ 12 กันยายน 2564 นะคะแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการรายงานจากหลายพิกัดผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ดูสถานการณ์ล่าสุดที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาหน่อยค่ะคุณผู้ชมจุดนี้จากแพร่นะคะ เราไปกันที่พิกัดอ่างแม่อางบ้านปางงุ้นตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ ภาพนี้ปักหมุดรายงานสถานการณ์น้ำที่นั่นโดยเยาวชนคนต้นน้ำสรอยนะคะน้องๆเนี่ยรายงานถึงความกังวลใจของชาวบ้านในพื้นที่ต่อสถานการณ์จุดนี้ก็คือที่อ่างเก็บน้ำแม่อ่างบ้านปางงุ้นเนี่ยค่ะ คือคนในพื้นที่กังวลว่าฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องตลอดหลายวันที่ผ่านมาพอน้ำสูงขึ้นแล้วอาจจะทำให้อ่างเก็บน้ำรับกันไม่ไหวเนื่องจากว่าตั้งข้อสังเกตว่าจุดนี้มีการปรับปรุงยกระดับสปริเวย์ให้สูงขึ้นนะคะก็เลยมีความกังวลว่าการปรับปรุงที่เกิดขึ้นและมองด้วยตาไม่รู้อะค่ะว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้น้ำก็สูงขึ้นด้วยประกอบกับว่าไม่มีระบบเตือนภัยจึงอันตรายต่อชุมชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ปลายน้ำค่ะ
ปวดแต่ก้างแคบประเดียวก่อนมันกว้างอะ
ถ้ามันแตกแล้วมันกระทบถึงบ้านม่วงคำพุ่นว่ะ
อมก็ไปหมดละ
ไปหมดเนาะ แล้วลงอ้ายนี่กลัวอ่างแตกกว่า
กลัวก็บ่กลัวจะได้หรอ
ถ้าแตกก็โดนบ้านไผ่หลังแรกนะ
บ้านผมนะ หลวงพ่อยัน
ก็ต้องกลัวสิคะมองภายนอกไม่รู้แล้วน้ำมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะโครงสร้างเป็นอย่างไรระบบเตือนภัยก็ไม่มีอันนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญจุดนี้ค่ะระดับน้ำตรงสปริเวย์อ่างเก็บน้ำแม่อางนะคะ เป็นจุดที่สปริเวย์มีการปรับปรุงเสริมความแข็งแรงของอ่างยกระดับให้สูงขึ้นตั้งแต่ปี 2544 ทีนี้ล่าสุดหลังฝนตกลงมาแล้วน้ำเยอะเยอะคือใกล้เสมอแนวสันสปริเวย์สันเขื่อนเนี่ยนะคะชาวบ้านก็หวั่นๆละค่ะว่าถ้าตกลงมาเพิ่มในวัน2วันนี้จะทำให้ปริมาณน้ำมากเกินกว่าที่อ่างจะรองรับไหวหรือไม่และถ้ามันมากเกินไปถูกระบายออกมาเยอะในปริมาณมากมันจะไหลแรงนะคะเพราะว่าจุดนี้มีการขุดช่องทางระบายน้ำให้ลึกขึ้นและแคบลงคุณผู้ชม และถ้าหากว่าไม่สามารถรับได้จริงๆเนี่ยนะคะเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นคือน้ำจะไหลเข้าท่วมบ้านปางงุ้นโดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้ทางระบายน้ำตรงนั้นมีบ้านเรือนประชาชนประมาณสัก30หลังคาเรือนค่ะอาจจะได้รับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านที่อยู่ถัดไปซึ่งอาจจะได้รับความเดือดร้อนอีกกว่า100ครัวเรือนเลยนะคะนี่เป็นความกังวลใจค่ะก่อนหน้านี้ชาวบ้านมีความพยายามที่จะร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะแต่ว่า ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการติดตั้งระบบเตือนภัยนะคะแล้วจุดนั้นเป็นจุดที่มีความกังวลใจเวลามันมีการสร้างแล้วซ่อมแซม รวมไปถึงซ่อมแซมนานแล้วด้วยนะคะจนถึงวันนี้ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยค่ะดังนั้นตรงนี้ฝากหน่วยงานในพื้นที่นะคะสร้างความปลอดภัยทั้งด้านจิตใจและทรัพย์สินของชาวบ้านด้วยค่ะอีกจุดหนึ่งขยับไปที่ลำปางนะคะคุณผู้ชมที่ลำปางก็มีความกังวลใจจากสถานการณ์น้ำปักหมุดรายงานภาพนี้นะคะจากนักข่าวพลเมืองในพื้นที่ค่ะคุณณัชยานันท์ทองนิ่มนะคะ แล้วว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้มีภาพของน้ำท่วมขังหลายจุดแล้วก็มีภาพของบางจุดที่ถนนคอสะพานได้รับความเสียหายด้วยนะคะ ไหนๆปักหมุดมาถึงตรงนี้ดิฉันชวนดูคลิปเลยค่ะคุณผู้ชมน่าตกใจถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วเห็นภาพในคลิปนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ ฟังกันเต็มๆนะคะว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตอนแรกพยายามจะเข้าไปดูสถานการณ์จุดนี้ มันก็เหมือนจะไม่พังนะคะ จู่ๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม โอ้ ย้อนกันอีกทีหนึ่ง จู่ๆคือ ยุบลงไปเลยนะคะ โอ้ ไม่รู้จะช่วยยังไงค่ะมันยุบลงไปแบบนี้นะคะจุดนี้ที่บ้านหัวทุ่งตำบลแม่ปะนะคะ คือตรงนั้นเนี่ยตัวถนนทรุดลงมาเลยนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าน้ำที่ไหลมาเยอะอะค่ะแล้วไม่ได้ไหลมาแบบน้ำอย่างเดียวซัดเอาซากต้นไม้น้อยใหญ่ไหลตามมาด้วยมาติดอยู่ที่บริเวณใต้สะพานนะคะพอไปติดอยู่ใต้สะพานเสาสะพานตรงนั้นนะคะประกอบกับว่าไหลมาเร็วมันก็กัดเซาะบริเวณคอสะพานนะคะตอนนี้มีความพยายามในการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ซ่อมแซมค่ะ แม้ว่าจะหลายจุดเช้านี้น้ำจะลดระดับลงแล้วแต่ว่ายังมีบางจุดนะคะต้องเตือนคุณผู้ชมในพื้นที่ลำปางว่าจะใช้เส้นทางไหนอาจจะต้องมีการเช็คเส้นทางก่อนออกเดินทางนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะขยับไปต่อเนื่องอีกจุดหนึ่งสำหรับสถานการณ์น้ำนะคะหมุดนี้รายงานจากภาคเหนือเช่นเดียวกันค่ะจากพื้นที่จังหวัดตากโดยคุณทอม PKK นะคะบอกว่าถนนช่วงบริเวณถนนตากสินค่ะวัดพร้าวเทศบาลอำเภอเมืองตากนะคะจุดนี้เมื่อวานมีน้ำจากหนองน้ำตากสินนะคะไหลเข้ามาท่วมด้านหลังที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะทำให้บางจุดต้องหลีกเลี่ยงการเดินทางค่ะ ก็เลยมีการแจ้งเตือนจากประชาชนในพื้นที่นะคะ บอกว่าถ้าคุณผู้ชมจะเดินทางในพื้นที่จังหวัดตากเช้านี้ก็ยังคงต้องเช็คเส้นทางกันต่อคุณผู้ชมยังคงสามารถปักหมุดรายงานสภาพดินฟ้าอากาศผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็กระทบต่อชีวิตประจำวันค่ะ ฝนยังคงตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 12 กันยายนนะคะสำหรับระลอกนี้ ดังนั้นบางจุดที่กระทบการเดินทางสัญจรก็รายงานเข้ามาได้ผ่านทาง C-Size ค่ะ นอกจากผล